Soccer Story สวัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องราวแปลกๆที่หลายคนคาดไม่ถึงกับเรื่องลับเฉพาะ ที่เพิ่งจะถูกปล่อยออกมาให้แฟนบอลทุกท่านได้รู้สำหรับเคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป ในความเก่งกาจของลูกพี่ใหญ่อย่างเจโตคริสเตียโนโรนัลโดที่ไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องของโภชนาการเพียงอย่างเดียว กับการทุ่มเงินกว่า สองจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน ในการบำรุงและควบคุมการบริโภค อันจะก่อประโยชน์สูงสุดให้กับร่างกายในวัย สามสิบแปด ปีกับอีก สอง เดือน แต่ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับครับที่สำคัญไม่แพ้กัน ที่พวกเราจะนำมากล่าวถึงใน อี พี นี้ เหตุใดในวัยย่าง สี่สิบ ของเจโต้ยังโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่น ยังคงลงสนามฉายความเก่งให้กับสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียได้อย่างไม่มีปัญหา สนับสนุนเรื่องราวเคล็ดลับของโรนัลโดโดย Soccernews เก้าสิบเก้า เว็บไซต์ข่าวสารฟุตบอลระดับ top tier ท่านสามารถรับชมบอลสดครบทุกลีกดังได้ฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Soccernews เก้าเก้า ดอท คอม ด้วยวัยที่ล่วงเลยมาจนถึง สามสิบแปด ปี นับเป็นตัวเลขที่เหล่านักบอลส่วนมากมักจะตัดสินใจแขวนสตั๊ดเลิกเล่นไปแล้ว แต่ตัวของคริสเตียโนโรนัลโดยังคงมีสภาพร่างกายที่ฟิตปั๋ง พร้อมลงล่าตะข่าย อีกทั้งยังคงยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอยู่กับอัลนาเซอร์ ในการแข่งขันซาอุดิโปรลีก จากสถิติ สิบ นัด เก้า ประตู ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ต่างก็ยังมองไปในทิศทางเดียวกันว่าซูเปอร์สตาร์ดาวเตะบัลลงดอร์ห้าสมัยในวัย สามสิบแปด ปี ยังคงสามารถโลดแล่นลงเล่นฟุตบอลในท็อปลีกยุโรปได้อย่างสบายๆ นั่นก็เป็นเพราะดาวเตะโปรตุเกสมีเคล็ดลับสำคัญเกี่ยวกับการนอนพักผ่อน เพื่อรักษาสภาพร่างกายอันล้ำค่าดั่งทองคำฝังเพชรของตนเองเอาไว้ โดยมีรายงานว่าโรนัลโดมักจะงีบหลับเป็นเวลาชั่วโมงครึ่ง หรือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นาที ห้า ครั้งต่อวัน ในท่าทางขดตัวคล้ายๆกับทารกในครรภ์ ซึ่งเจ้าตัวทุ่มเทในการปฏิบัติเช่นนี้มาไม่ต่ำกว่า สิบสองถึงสิบสาม ปี ร่วมกับกิจวัตรใดๆก็ตาม ที่จะส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนามของเขา เพียงแต่แทบจะไม่มีใครรู้ความลับนี้ของเจ้าตัว อดีตดาวเตะขึ้นหิ้งระดับตำนานจากเรอัลมาดริดรายนี้ มักผ่อนคลายกับเพื่อนๆของเขาหลังอาหารเย็น ก่อนจะออกกำลังกายด้วยการว่ายน้ำในช่วงสี่ทุ่ม จากนั้นเขาก็จะงีบหลับจนถึงเที่ยงคืน และจะหลับอีกครั้งช่วงตีสาม ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาเริ่มวันใหม่ และทำเช่นนี้เรื่อยไปต่อเนื่องในทุกวัน โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับที่เคยทำงานกับโรนัลโดในช่วงเวลาที่เขาค้าแข้งอยู่กับทัพราชาชุดขาวในสเปน เพิ่งจะได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวลับเฉพาะของการที่เจ้าตัวเคยได้ร่วมงานกับดาวเตะฉายา CR7 ไว้ดังนี้ครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยร่วมงานกับโรนัลโดจะรู้ว่าหากมีการพูดคุยปรึกษาระหว่างกลุ่มสตาฟที่มุมใดก็ตาม เขาจะเดินเข้ามาร่วมวงสนทนาทันที และถามว่าพวกคุณกำลังพูดถึงอะไรอยู่ ย้อนไปในตอนนั้นผมได้รับเชิญจากเรอัลมาดริดช่วงที่คาร์โล อันเชลอตติเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมในปี สองพันสิบสาม ผมยืนอยู่บริเวณขอบสนาม และกำลังคุยกับสตาฟของเรอัลมาดริดในขณะที่โรนัลโดวิ่งปรีมาทางพวกผม ทุกคนก็รู้ดีว่าเขาซ้อมหนักมาทั้งวัน คุณคงจะคิดว่าหลังซ้อมเสร็จ เขาคงตรงเข้าหาห้องแต่งตัวเพื่ออาบน้ำแต่เปล่าเลย เขากลับตรงมาพูดคุยว่าพวกผมกำลังคุยอะไรกัน ซึ่งเขาก็สนใจในสิ่งที่ผมกำลังพยายามจะทำนั่นก็คือเคล็ดลับการนอนที่ผมอยากลองทดสอบดู และโดยเฉพาะตัวเขานั้นคือนักกีฬาที่ไม่เคยลังเลในการลงทุนกับร่างกายตัวเอง กล้าลองทุกสิ่งเพื่อการรีดประสิทธิภาพที่สูงที่สุด สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการร่วมงานกับเขาคือโรนัลโดไม่สนใจวิธีการไดเอทหรือการรักษาสภาพร่างกายผ่านความเย็นที่คนอื่นนิยมทำกัน แต่สิ่งเดียวที่เขากังวลมีเพียงข้อเดียวก็คือ ถ้าเขาเลือกที่จะลองทำมันแล้ว จะได้ผลสำหรับตัวเขาหรือไม่ เท่านั้นจริงๆ กับความมุ่งมั่นที่เขาตั้งใจอยากจะยกระดับตัวเองในทุกวัน ที่ผมและสตาฟคนอื่นๆ ได้มองเห็นผ่านตัวของชายที่ชื่อว่าคริสติโนโรนัลโด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับการนอนของคริสเตียโนโรนัลโดอาจจะเป็น อี พี ที่มีเรื่องราวไม่ยาวนัก แต่ก็เป็นเรื่องราวเคล็ดลับที่น่าสนใจของยอดนักเตะตัวท็อประดับโลก ที่ครองสถิติการยิงประตูในนามสโมสร และในนามทีมชาติสูงที่สุดในโลก กับจำนวน แปดร้อยยี่สิบแปด ประตู การจะเป็นโค้ชนักเตะระดับพระกาฬขนาดนี้ต้องใส่ใจทุกรายละเอียด ส่วนเคล็ดลับการแบ่งเวลางีบถึง ห้า ครั้งต่อวันของโรนัลโด จะเด็ดจริงหรือไม่ก็คงต้องให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังลองปฏิบัติตามดูแล้วกันนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ และท่านใดครับที่กำลังมองหาเว็บรับชมบอลสดฟรี เรียนเชิญตรงนี้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ Soccernews เก้าเก้า ดอท คอม เรามีบอลสดครบทุกลีกดังให้ท่านรับชมฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง